สวัสดีครับพบกับผมหมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็ มีโบชัว เที่ยวรถอันหนึ่งน่าสนใจนะครับชินเกียรติโคราชนะครับก็เอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ต้องการจะเดินทาง นะครับในเส้นทางอุบลโคราชหัวหินภูเก็ตนะครับ เขามี ลมพัดครับ เขามีอยู่หลายสายนะครับด้านบนเนี่ยด้านบนนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อที่ อุบลที่โคราชที่หัวหินแล้วก็ที่ภูเก็ตนะครับ อ่าแล้วก็เบอร์กลางศูนย์บริการลูกค้านะฮะ ก็ ผมได้มาจากที่บขส.โคราชนะครับ นี่กำลังอยู่ที่บขส.โคราชครับ นั่งกินข้าวอยู่ นะฮะ มาดูกันครับมีอะไรบ้าง ก็มีสายแปดหนึ่งหกนะครับโคราชปากช่องสระบุรีลาดหลุมแก้ว อ่าบางเลนกำแพงแสนนครปฐมราชบุรีเพชรบุรีชะอำหัวหิน นะครับ อันนี้เป็นสายโคราชไปหัวหิน สายแปดสามศูนย์มีอุบลศรีสะเกษอุทุมพรสำโรงทาบศรีขอรภูมิ สุรินทร์ปราสาทประโคนชัยนางรองหนองกี่สีคิ้วปากช่อง สระบุรีมหาชัยเพชรบุรีชะอำหัวหิน อันนี้จากอุบลแล้วก็ ไปหัวหินครับผมนะฮะ อีกอันก็สายแปดสามสองอุบลศรีสะเกษอุทุมพรสำโรงทาบ ศรีขอรภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช ปากช่องสระบุรีบางบัวทองสมุทรสาครสมุทรสงคราม เพชรบุรีชะอำหัวหินประจวบชุมพรสุราษฎร์ภูเก็ตอันนี้ไปถึงภูเก็ตนะครับ ก็มีไปถึงหัวหินและภูเก็ตนะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบรถต่างๆนะครับ สายโคราชหัวหินนะฮะ แล้วก็อุบลมหาชัยหัวหิน แล้วก็อุบล หัวหินภูเก็ตครับผม ข้างหลังก็มีเบอร์โทร ที่ที่ท่าต่างๆนะครับ ผมจะเลื่อนไปช้าๆนะครับเผื่อใครที่ จะดูนะครับ จะได้หยุด ภาพดูได้นะฮะ ก็มีเบอร์โทร ตามที่ท่ารถต่างๆนะครับ สำหรับใครที่จะติดต่อ พร้อมจุดสังเกตต่างๆ นี่ครับแล้วก็เบอร์ท่าหลักๆครับ เผื่อใครสนใจ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลการเดินทางนะครับ ผมก็ไม่ได้มีส่วนใน กิจการนี้นะครับ ก็ลงข้อมูลสำหรับการเดินทางครับ เพราะว่า ข้อมูลแบบนี้ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็จะไม่ไม่ทราบนะครับ สำหรับใครที่วางแผนการเดินทาง ส่วนคุณภาพ ของการบริการหรืออะไรอย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องของแล้วแต่บริษัทนะครับ ผมก็ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือกำหนดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็มา ประชาสัมพันธ์ลักษณะในแง่ ของคนเดินทางด้วยกันนะครับ เก็บข้อมูลเอาไว้ ครับ ก็ยังนั่งกินข้าวอยู่ที่โคราชนะครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ